ยังมีลูกแล้วหนึ่งคน แต่มีน้องอีกคนหนึ่งอยู่ในท้อง ตอนนี้คุณแม่ตั้งท้องอยู่ คุณแม่ต้องเลี้ยงลูกคนที่หนึ่งด้วย เด็กๆคิดว่าคุณแม่จะลำบากไหมคะ
ลำบาก
ลำบากมากเลย ฉะนั้นเด็กๆจะเป็นเด็กดีให้คุณแม่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมไหนขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้
โอ๊ยปวดท้องจังเลย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องจังเลย คุณหมอช่วยทำคลอดให้หน่อยค่ะ โอ๊ย โอ๊ยช่วยทำคลอดหน่อยค่ะ โอ๊ย อะไรค่ะ เอาวัดไข้ค่ะ อาชีพค่ะ ทีละคนค่ะ
คุณแม่ไหนนะคะ
เอาคุณแม่ต้องเบ่งนะคะคุณหมอ หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุย จะคลอดจะออกมาแล้ว โอ้โหคลอดแล้ว ว่าคุณแม่ตอนคลอดลูกเนี่ยลำบากไหมคะ ลำบากไหมคะ
ลำบาก
ลำบากมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีนะคะ อย่าทำให้คุณแม่เสียใจได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ลำบาก้
ได เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วย ตบมือให้คุณหมอด้วยเมื่อกี้ช่วยทำคลอดหลายคนเลยนะคะอ่าฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วยช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ที่พื้นงามหรูทั้งหมด
สิบคน
เอาสิบคนจริงหรือเปล่านับที่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้าหก
ห้า หก
เจ็ดแปด
แปดเก้าสิบ
เก้า สิบ Good job ตันตันตันเด็กๆเห็นอะไรคะ
เห็นลูก
รูปของ
แม่
คุณแม่ mother
มาเถอะ
mother
มาเถอะ
รูปนี้เป็นรูปที่คุณแม่กำลังเป็นยังไงคะ
กำลังขอ
กำลังจะคลอดแล้วมีใช่แล้วอย่างที่เราแสดงบทบาทสมมุติกันเมื่อกี้ ตอนที่คุณแม่คลอดลูก เด็กๆคิดว่าคุณแม่ยากลำบากไหมคะ
ลำบาก
ลำบากมากเลย คุณแม่จะเจ็บไหมคะ
เจ็บ
จะเจ็บมากเลย คงน่าจะเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากทดแทนบุญคุณให้คุณแม่ ต้นหอมนั่งสวยๆค่ะอ่ะ ถ้าเด็กๆอยากทดแทนบุญคุณให้คุณแม่ เด็กๆจะทำอย่างไรคะ
เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน
โอเค ช่วย
ไม่ไม่เห็นเลยแม่น้องไม่ทำหินน้องไม่ทำหินลูก